กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ranger นะครับ อันนี้ก็ ตอนแรกก็กล่าวว่าจะอัดตอนขึ้นพอดี แต่มันดันแบบขึ้นก่อน โอ้โห มันมันเหลือสองเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าเล่นไปแค่ ด่านเดียวมันจะไม่ขึ้นนะ มันดันขึ้นเฉยเลย อันนี้ก็อัดไม่ทันนี่ก็ ขึ้นปุ๊บก็เข้ามาอัดเลย โอ้โหพลาด โอ้โหแล้วขึ้นแบบพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ตำนานกว่าจะขึ้น เล่นมากี่ปีก็ไม่รู้ เย็ดแค่ โอ้โห เออเมื่อคืนนี้มัน พี วี นี่ว่า นี่ได้แล้วครับ ไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมไปรับเพชรกันดีกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดห้า อยากจะได้เกียร์ เอาไปสุ่มเกียร์ดีกว่าสองร้อยเพชรเนี่ย เผื่อจะได้เกียร์สักชิ้น เดี๋ยวดูนี่ก่อน สายพลังพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีโอ้อันนี้ไม่น่ามีเลยความเร็วในการโจมตีเนี่ย ระยะสร้าง Ranger ใหม่ ตัวที่เหมาะกับการใส่งั้นเหรอ อืมไม่เป็นพวกตัวบินน่าจะเหมาะนะแบบเนี้ย แต่เป็นสายพลังน่าจะให้ตัวนี้ ลองอัปเกรดดูก่อน ได้พลังชีวิตก็ไม่ได้นี่หว่าเพราะผมเคยใส่พลังชีวิตให้อื่นไปแล้วโอ้โหจบเลย เดี๋ยวเลือดมันน้อยไม่ชอบครับเลือดน้อย ใส่ให้ตัวไหนดีวะใส่พลังเหรอ เดี๋ยวดูกัน อัปเกรดตันแล้ว สี่ร้อยสี่สี่ เดี๋ยวหาตัวใส่ก่อน อันบิโดไหม อันบิโดใส่นี้อยู่ โจมตีโดนแน่นอนของสาย ว่องไวทีมผมนี่ว่องไวไม่กี่ตัวเอง ดูใส่ให้ตัวนี้ดี ตัวนี้ตัวนี้ก็ใส่พลังชีวิตไปแล้วอะ ตัวไหนน่าจะเหมาะวะตัวนี้ไง มีเบา ตัวแทนยมโลกอยู่ตัวหนึ่งน่าจะเอาไปใส่ ลองดูตัวอื่นกันมีตัวไหนน่าจะใส่แทนกันได้อีกไหม ไม่มีแล้วอ่ะ นอกจากว่าเรา ไม่เอาดูไม่คุ้มอ่ะต้องอันนี้แหละน่าจะคุ้มสุดแล้ว เป็นสายพลังใช่ไหม แล้วข้ามขีดจำกัดนะ อุ้ยทำไมมันได้น้อยจังอ่ะสามร้อยหกสิบเองเหรอ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เลือดเยอะจัดเลย อันนี้ได้ต้าน skill ด้วยแต่อันนี้ไม่มีต้าน skill จบละ ใส่ให้ตัวอะไรดีหนอ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกัน ยังคิดไม่ออก เดี๋ยวไปสุ่มเกียร์ดีกว่า สองร้อยเจม ต้องมาแล้วครับ แส้ อยากได้แส้มาก แส้นี่ มันจะโจมตีโดนแน่นอนของทักษะ ต้องมาแล้วแหละ ใส่ให้บอสซี อี โอ ตัวอื่นก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อันนี้อะไรเนี่ย ลบ skill ลบแร่ อันนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะ อันนี้และอันนี้ดีวะ <laughs> ถ้าไม่ได้นะ สองร้อย gem ก็ไม่ต้องหวังอะไรมากหรอก ป้าบ อืม โหหกดาวมาแล้วสองชิ้น ที่เหลือน่าจะเกลือ โอ้ ได้แซ่จริง โอ้ย เอ้า ทำไมกดไม่ได้วะเนี่ย ฮัลโหล ค้างหรือไงเนี่ย ได้แซ่มา โอ้โห ผมว่าผมไม่เก็บแล้ว ไอตัวกระชากคิดไปคิดมา อยากได้บาวล็อก ทีเรามันขาด damage ว่ะ บาวล็อกต้องมาแล้ว เก้าสิบเก้า อืม ไม่มาว่ะ โอ้โห อมยิ้มกะโหลก ป้าบ โอ้โห บอสมีแล้ว เฮ้ย แมวบอสสิครับ แมวบอสสิครับ อยากได้บาวล็อก อืม กิโมโน โอ้ คือองุ่น มันจะได้ไหมวะ ชิบหายแล้ว อยากได้จริงนะบาวล็อกเนี่ยมันไม่มีตัว damage จริงว่ะ บาวล็อก บาวล็อก โอ้โห อะไรเนี่ย โคนี่ฝาแฝด ชิบหายแล้ว ป้าบ อืม เหลืออีกสิบครั้ง ไม่ถึงทำได้เก้าครั้งขาดตัวหนึ่ง หาไม่เนาะ <laughs> บาวล็อก โอ้ย ทำไมไอดีมีแต่แทงมันเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วกดยกเลิกไม่ได้คืออะไรอ่ะ อืม ป้าบ โอ้ มีแล้ว ได้แต่ตัวซ้ำ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ปั้นจนแม็กไปแล้วเนี่ย ป้าบ โอ้โห นี่ไงบาวล็อก ชิบหายเอ้ย ไม่นะ ไปอีกสักรอบ อ้าบ โอ้ บาวพเนจร มาเหอะ บาวล็อก จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว โอ้โห เหลือสามครั้งสุดท้าย ไป อ้าบ พิโก้ โอ้ย บาวล็อกครับ ลูกพี่ บาวชลวันก็ได้อะ โอ้ ความแม่นยำทักษะ สักตัวที่เป็นตัว damage สักตัวที่เป็นตัว damage โอ้โห บาวไม่อยาก โอ้ มีแล้ว โอ้ ชิบหายเอ้ย ไอเวน บาวมายากลนี่ผมได้มาสามตัวแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ชีวิต จะว่าดวงสวยหรือดวงดีดีวะเนี่ย ได้ตัวแสงมาเนี่ย ดู นี่ตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สาม เอ่อ นี่โคนี่บินครับพี่น้อง นี่ก็โคนี่บิน ล่างแม็ก โอ้ย บอส คุณมาทำไมนี่ ชิบหายละ โอ้โห แล้วได้บาวมายากลมาอีกตัว ผมนี่เศร้าเลยทีเดียว ปั่นมันไปยัดแล้วกัน หรือจะเล่นคอมโบ บอสซีอูสองตัว โอเค เลือดสิบห้าล้าน ลองลุยพีพีดีกว่า มันจะสุดติ่งขนาดไหน ทีมนี้เลย ตัวบินแบกเหมือนเดิม เราก็จะไปลองดูกันนะครับ มันจะเปลี่ยนฝั่งศัตรูได้ตึงขนาดไหนบอส ถ้าใครได้มาก็แนะนำเวลร้อยสี่สิบก็พอละ เฮ้ย นี่นี่ได้อยู่นะเนี่ย ติดอีกไหมเอ้า ติดอยู่ โอ้ยแต่มันติดไกลยังว่าติดถึงนี่เลย ตัวหน้าไม่ค่อยติดเนี่ย แต่ไม่ได้ติดอยู่ อุ้ย ตัวหน้าหน้านี่ถ้าติดจะดีมากเลยอะ นี่ใช้บอสสองตัว ชนะครับ อืม เดี๋ยวมันไม่ค่อยติดเลยวะ อาจจะต้องใส่เป็น แม่นยำทักษะใช่ไหม เออว่าทำไมผมไม่คิดงี้วะ ไม่น่าเอาอันบิโดไปเป็นตัวให้มันโดดแม่นๆเลย ตอนนี้เสียงก็เริ่มจะไม่มีแล้ว ทีมนี้งั้นเหรอ ลองดู แล้วใครมันทักมาวันนี้อ่ะ โอ้โห ช่างมัน เรามาลองบอส ซี อี โอ เราดีกว่า มันจะมีประโยชน์ไหม สำหรับสำหรับทีมตึงนะ ทีมเกียร์คนอื่นแน่นๆเนี่ยมันจะมียังมีประโยชน์นะ นี่พอได้อยู่นะ แต่มันไม่เวอร์อยากได้เวอร์อะ เวอร์ให้ดูหน่อยดิบอส นี่ นี่ไง เต็มจอ อืม มันยืนได้ไหมมันยืนได้อยู่นะเนี่ย เห็นไหมมันยังยืนอยู่เลยเนี่ย โอ้ แต่ก็โดน skill ง่าย แสงไม่รู้เป็นอะไรเป็นท่านที่โดน skill ง่ายมากเลย อุ้ย ใช้ได้อยู่นะเนี่ย หลังจากเปลี่ยนเกียร์มา แต่อันเบโดนี่ทำไมเหมือนยืนไม่ได้เลยวะ ลองดูอีกสักทีม ไอตัวนี้มากดดูไม่ได้ เอากดดูได้แล้ว ไม่ได้มันกดดูมูลไม่ได้วะ แบนเจมเมิร์ดดูชื่อดิ อะไรวะเนี่ย ทำไมเขาถึงว่าอย่างนั้น ปั๊บปั๊บ ไหนลองดูดิ ยัง เหมือนจะไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะ โอ้เถื่อนเกินทีมนี้ เลมนี่เตะกระเด็นไม่หยุดเลยเลมอะ เอาโอ้บอสกิลเลียนเขาไม่ได้ช่วยเลยเลย แข่งไปสักรอบ เฮ้ยติดอยู่นะเนี่ยดูดิ ข้างหลังเนี่ย จังหวะแข็งติดอยู่ เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวตีทีเดียวอือ เกือบแพ้ นี่คือประสิทธิภาพของตัวบินทีมเรานั่นเอง ซึ่งไปใช้โคนี่บินน่าจะดีกว่าเยอะเลย อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะกับอัตราแม่นยำของทักษะเนี่ย งงว่ะ โจมตีโดนแน่นอน หรือมันเอาไว้ใส่ตัวพวกที่มี damage อะ ไอตัวนี้มันนับไหมผมว่าน่าจะนับดูดิมันติดง่ายมากเลยเนี่ย เนี่ยเต็มจอเลย แต่ cooldown น่าจะนานไปหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง อ่าแล้วก็พัดนี่ดูดิ ทีเดียวนี่คือเต็มจอ แต่ใช้เจมเมอร์น่าจะดีกว่า เจมเมอร์เวลแม็ก ไปยาวๆ ที่เหลือก็น่าจะผมก็น่าจะดองบี้นะ ดองบี้ดองตัวไว้รอดูเขาเรียกอะไร โคลาโบเดือนหน้า รอบสุดท้ายแล้ว ทีมไหนน่าสนใจมั่ง แสงมืดเยอะๆเนี่ย อันนี้มืด โอ้ยมืดอันนี้ได้อยู่นะเนี่ย ลองดูไหม แล้วก็เปลี่ยนตัวบินออกด้วยเขามีการบิน ผมไม่ค่อยอยากจะเอาไปเล่นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวลองหาดูตัวแปลกๆ ตัวไหนไปเสริมทีมดีวะ หมุนหมุนนะ เอาไว้เตะ เตะครับช่วยตัวนี้ เออตัวนี้เปลี่ยนเกียร์ไปเป็นไงบ้างวะเนี่ย ดูก่อน เออผมเปลี่ยนเกียร์ตัวไหนวะนั่น ไอ้บาวอัศวินเนี่ยเตะป้าบปิวไปเมื่อกี้ไม่ได้ดู เดี๋ยวลองเอาคูณสองออกนะ เตะปึ๊บ มองไม่ทันจริงว่ะ ความ แล้วก็บัฟ skill ไหนคือ skill อะไรมันวะอืม ติดอันนั้นรัวๆเลยวะ ช่างมันแล้วกัน เหมือนเราจะโดนอันนี้ออกมาแล้วว่ะ เออทำไมบอสซีโอแล้วไม่ทำงานเลยวะ เออสวยบอส เอารัวๆเอายับยับเออนั่นแหละ <laughs> โอ้โห นี่คือการแปลสภาพ อืมอืมโอ้ยช่วยได้เยอะมาเลยนะบอสเนี่ย แต่ไม่รู้จะชนะไหมวะ รู้สึกเริ่มตัวผมไม่ค่อยออกแล้ว โอ้โห การก๊อปปี้ของดาวินชีฝั่งนั้น เละทุ่มเป๊ะ โอ้ โดนก๊อปทีนี่คือแบบเละมากเลย ดูดิ พลังดาวินชี แพ้ก็ไม่แปลกถ้าดาวินชีเขาจะถึกทนขนาดนั้นน่ะ โอ้ โอ้ ก๊อปไปหมดเลยนี่หว่า โอ้โห เละ โดนก๊อปหมดเลยอ่ะ ดูดิ มีทุกตัวเลยนะฝั่งนั้น ไหนไปส่องดูดิ อืม โอ้ทีมเขามีตัวคล้ายผมเลยนี่ว่า แต่เกียร์นี่คือแน่นมากเลยเนี่ย แน่นกว่าผมเยอะเลย ผมยังใช้เกียร์คริสต์มาสอยู่เลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่เข้ามาอัปเดตเวลนะ ขึ้นตำนาน ตอนแรกก็อยากจะอัดตอนขึ้นมาดีอยู่หรอกนึกว่ามันจะไม่ขึ้นไง ว่าจะเอาตอนมันเท่าไหร่วะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เน้นเก้าสิบแปดมันขึ้นเลยอะ <laughs> จบเลย ไม่เป็นไร งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า บายจ้า